สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม มื้อนี้มา เมนูครับเฮ็ด อาหารจาก หนูให้มึง บ่ได้อาบจักเที่ย โอ้โหมันหนู ขั้วโลก <laughs> ขั้วโลกเหนือ <laughs> แข็ง มันยังคัก อันดับแรกเราก็ฟักก่อน มันก็บ่ฟักหลายฟักน้อย
ไอ้ดีไปตัดอีกไหมแล้วนี่
ๆบ่ตัดหรอกไปต่อเอา
อ๋อ เดี๋ยวมันเร็วอ่ะ
คัวสูตรสารคามครับผม โอ้ตัวนี้น้อยก็มีมาตัวนี้ แถมตัวน้อยน้ำ ของแซ่บ มันยางคักเด้โด่งหนูย้ำนี่ ยางมันเลย
เอาเผ็ดๆเลยได้แซ่บๆได้ไหมเผ็ดๆแซ่บๆเลย
เผ็ดๆดิ
แม่น
เสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ตำเคียง น้ำไหลบ่ ก็ตามไปด้วย น้ำลำไย มาดูเครื่องปรุงกันนะฮะ พริก โอ้พริก100 เม็ดไม่นี่อย่างไร เผ็ดจัดจ้านครับผม ลูกค้าสั่งเผ็ด จัดให้ เผ็ดๆไปเลย ชึบ กระเทียมครับเยอะๆ หอม เคียงอยู่เนาะ ใบมะกรูด
แม่ มื้อเฒ่าทองบ่เพิ่นสิเรียนใหม่มื้อใดเกาะ มื้ออื่นนี่แหล้ว
ตะไคร้ ไก่ไผล่ะ มันจะต้มบ่ ฮ้องคักเลย เครื่องของเราครับ ตำ อีกแล้วครับผม ทันได้กินอัน คั๋วหนูอยู่ กินปลาก่อน อื้อหือ ปลาช่อนนาครับ ใส่ช้อนติ ใส่มือเลยบ่เนี่ย เผ็ดแท้วะ อื้อหือ เด้ แซ่บบ่ พอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง <laughs> เห็นหัวไปได้เลยพี่น้อง มาเก็บใบ กะเพรากันครับอยู่นาครับผม มึงต้นบักทุเรียนเขา <laughs> จะบ่ได้กินดอกพี่น้อง กะเพราปลากะเพรานาครับผม เพราะว่าปลูกไว้นี่แหละแต่ว่ามันอยู่ทงมันก็ มันสิหอม หอมกว่าอยู่บ้านครับเพราะว่ามันบ่ค่อยถึกน้ำ กลิ่นมันสิแห้งกว่ากับกะเพราเฮา ปลูกไว้นำบ้านครับบ่ได้รดน้ำจักเที่ยเด้นี่ ใส่หลายๆจักหน่อย เผ็ด เผ็ดร้อนครับ ใบยี่หร่าก็มีครับนี่ บ่ใส่ดอก ใส่จักหน่อยเนาะ แถมไปจักหน่อย ใส่ใบกะเพราละ ไป ขั้นตอนต่อไปก็ คั่วถึงตัวบาทเลย ปิดผ้าม่านกั้งก่อน นี่ก็บักทุเรียนนี่พี่น้อง ไก่ย่องหมดละ ตายแล้วต้นนั้น ปลูกสี่ต้นอยู่ข้างนอกโอ้ยไก่ย่อง นี่เดี๋ยวเฮานี่สิมาเอา เอ้ย ตำบักหุ่งนำครับ
หยุดวะเนี่ยอยู่บ้านอยู่บ้าน
ชึก
เอ๊ะตำบักหุ่งมา
ว่างบ่ว่างบ่ อ๋อโอเคพอดีวันเหลิมมันกำลังกลับมาจากสารคามพอดี วันเหลิมกำลังกลับมาจากสารคาม เนี่ยเดี๋ยววันเหลิมแม่เข้ามาโอเคโอเค โอเคครับ
เครื่องด่าบักเนาะ
บักโน้
เป็นน้ำบ่
มันพาเมียกับป่ามันไปพยัก
สูตรนี้บ่ใส่น้ำมันครับน้ำ โอ้ขันเลย อ่ะ พริกแกงครับ ลงไปคั่ว คั่วใส่น้ำนิดหน่อย พอหอมหอม หนูมันมันครับ โอ้ย นี่คือขัวหนูสูตรสารคามนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ ทีมงานเฮา เมาไปทันสวง ไป
ไปยาวไปโอ้ จังหวะ ได้ได้เยอะไปเยอะไป
กินแล้ว
ใส่หนูลงไป
อะไรต้องเรียนนะคะ
โอ้กินรุนแรงครับ
ไม่นอนก็เลยมาตั้ง
ก็เผ็ดคักอยู่ดอกนี่ เดี๋ยวมึงเหรอ
ขวด
ก็เผ็ดคัก
อันนี้มาตอนนี้ไหมพี่ เอาเนาะผมขาย
นี่ ใส่น้ำลงไปขั่วครับหลังจากที
เราสิชวนไอ้ดีเราผัดหนูหันกับเนี่ยเขาปลาคอ่
เฮาขั่ว
เราสิชวน
พริกกับหนู เครื่องกับหนูแล้วเฮาก็
กินใกล้เขา
ใส่น้ำลงไปขั่วครับผม
ไปกินรอบผัดหนู
มึงห่อนบ่ห่อนมึงเอาครับ
ตาเดียวไว้กับของมาเลย
จิ้มลงไปแป๊บเดียว เขาสิใส่น้ำจักสองรอบเด้อครับผมบ่ได้ใส่รอบเดียวเด้ น้ำอันนี้บกแล้วก็สิใส่อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มันเปื่อยๆ ปรุงไก่อยู่หั่น ใส่น้ำลงไปอีกหน่อยครับ ตรงนี้ไม่อย่างนี้ลาบหมูจ้ะนี่
เราสิเด็กเขาไปหรือเราสิขายเราไปขาย
ขายยัง
ต้องมาสิไปขายขวดน้ำขวดที่ยัง ผมก็เลยคิดให้จะไหนว่า
แห้งๆจักหน่อยน้ำบ่หลายครับ
ซึ่งผมก็ได้ เดี๋ยวเสีย
นี่ใส่น้ำสองเลยได้ครับเนี่ย
แยกของมาก่อนแยกของมาก่อนจะว่ากัน เอาแต่ไปไปแล้วมาหาเรา พอได้มามึง รถ
หอมครับ
ไม่เป็นนอกรถ อันนี้เรากินมาคือก่อน
หอมหอมหอม
เรื่องเรา ใช้ขาดการแรกใช้ขาดการใช่ไหม แค่นี้ไม่ต้องเข้ามาหากัน ไม่ต้องหา
ตาชดา ของดีที่ทุกครัวเรือนใช้กัน โอ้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 เฮียเฮียเฮีย โอ้ โอ้เฮียครับผม <laughs> ตามไปด้วย ทิพรส น้ำปลาแท้จากเคย ทะเลประจวบ และ อ่าวไทย เอาแห้งว่าดวง
เอาแห้งๆเลย
คุกคิกจักน้อยเนาะแห้งบ่แห้งแห้งเลยบ่แซ่บเด้ <coughs> ใส่ละรสดี แล้วก็ รสดีครับผม ที่เฮาสิขาดไปบ่ได้ ใส่พอดีอร่อยใส่เยอะ เค็ม เป็นโรคไตครับ แค่นี้แหละพี่น้องปรุง ไม่ต้องมากมายครับอาหารปลา อาหารปลาบ้านเฮา ต่อไปก็เป็นการซิม มันจะออกเค็มดิ แซ่บ ขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวตำมะคุ่งอีกเด้ ต้นหอม ใบกะเพรา สะมันลงไป นี่แหละครับผม สูตรเฮากระได สุดเท่านั้นบัดนี้พี่น้อง มีใบยี่หร่าอยู่หน่อยนึง ปกติก็บ่ใส่ดอกพี่น้องอยากลองใส่มือซื่อ ปลูกไว้ซื่อ บ่ค่อยได้ เอามาใส่ เมื่อเอาครับผม นี่แหละครับ กับแก้มปีใหม่เฮา เรียบร้อยครับ นัว คัวหนูบักใจยักษ์ สองคนเลย <laughs> มีหอดหมองว่างกับท่าบาท มีสอนไป
มีแล้ว
เอาเด้อครับผมขัวหนู แม่กินบ่แม่ มา <laughs> เสียบมึง ส่วนเดียววะ เปื่อยพอดีป่ะ
แบบ
เค็มป่ะ
บอกว่าพอดี
กินหนูบ่สองแม่ลูก
เลยบักฮุ้งคือว่าตำบักฮุ้ง
ไม่ได้เฮ็ดเดียว ขอชิมกันมาเด้อครับผม
ป้าด อันนี้หนูจังไดมาเป็นตะเพียง
เออมาไหม
ตับตัวนี้
จะเก็บ
ทำมาคงเอาเป็ดๆเลยเด้อ เสียบเลย
โอ้สุดยอด
ต้องยังสีอยู่เสียบ
ไม่ให้กิน ผัดหนูมาหนึ่ง
เดี๋ยวไปหานี่บักเดียว
เหมือนไปจะขวดเลยเป็นลังนะครับ
ป๊าด คั๋วหนูนะเป็นตาแซ่บจ้ะ
ซิมมึงไหม
นี่จะไปไหนมาแล้ว
มีบ่อาจารย์
บ่มีบ่
มีอาจารย์บ่
บ่ มันก็บ่สบาย
บ่าย 2 เขากำลังเข็นอัน เขาเริ่มเข็นอันแนวกั้นออกมา
บ่ทันได้เห็นหนี
โอ้ แซ่บคัก แซ่บคัก แซ่บเนี่ย